الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาไลฟ์สด กับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ ว่างเว้นไปนานพอสมควร ไม่ได้มีโอกาส มาไลฟ์นะครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ อีกครั้งหนึ่งที่ได้มาพบกัน ในช่วงของ ท้ายฮิจเราะห์ศักราช แล้วก็จะเริ่มฮิจเราะห์ศักราชใหม่ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย ชีวิตเราก็ ผ่านหมุนเวียน เปลี่ยนไป หลายฤดูร้อนหลายฤดูหนาว หลายสิบปี การมีชีวิตอยู่ ของเรา ยิ่งมากวันเท่าใด ชีวิตจะเหลือในดุนยาก็จะน้อยลง เราขึ้นศักราชใหม่ปีนี้ นะ เราก็เราสมมุติว่าเราห้าสิบ ชีวิตอัลเลาะห์กำหนดไว้หกสิบเราก็เหลือสิบปีแค่นั้นเอง หรือบางคนอาจจะหกสิบแล้ว อาจารย์หกสิบห้าก็เหลือแค่ห้าปี ดังนั้น ชีวิต ของเรา เราก็เข้าใจดีว่ามันเปรียบเสมือนคนเดินทาง ที่ท่านนบีต้องบอกว่าใช้ชีวิตที่ท่านนบีได้บอกว่าท่านต้องใช้ชีวิตในดุนยา เหมือนคนแปลกหน้าหรือคนเดินทาง ซึ่ง คนเดินทางก็คือ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องไปที่ที่ใหม่อีกแล้ว เราก็ ก็คือดุนยามันสั้น เดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งมันไป ไปพบกับอาลัมบารซักแล้วก็อาคิเราะห์ ที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายให้ความว่าเรานั้นทิ้งดุนยาไม่ทำในเรื่องของดุนยา ศาสนาก็ให้เราทำแหละครับเพราะเราดุนยามันก็อยู่นาน แต่ให้ทำด้วยความพอดี ไม่ใช่ขนาดว่าหลงไม่เอาอะไรเลยไม่เอาอาคิเราะห์เลย ไม่สนใจเรื่องความรู้ ความ ความรู้การกระทำที่จะต้องทำหรือหน้าที่จะต้องทำต่อตัวเองต่อสังคม ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรก็ เราก็ไม่สนใจอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะดุนยานี่ อัลเลาะห์บอกเป็นเป็นโลกแห่งการทดสอบ อัลลอฮีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลินับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลา อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้าง การตายหรือการเป็นเนี่ยก็เพื่อจะทดสอบพวกท่านว่า ใครที่ทำดีมากกว่ากัน ฉะนั้นดุนยาคือโลกทดสอบเราอาจจะทดสอบ โดยความยากลำบาก นะเรื่องธุรกิจเรื่องการทำงาน ทำอะไรก็ไม่ขึ้นขาดทุน แต่เราก็ไม่ท้อแท้เราก็ทำไปและเราก็ไม่สิ้นหวังในริสกี ให้เชื่อมั่นว่าริสกีเราดุนยานี้ เรากำหนดไว้ยังไงก็ต้องอยู่ได้ ดังนั้นเมื่อภัยพิบัติมาสบ เราก็จะไม่ทำอะไรด้วยการประชดชีวิต ด้วยการฆ่าตัวตาย ไปพึ่งยาเสพติด หรือไปหาอะไรที่ ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริง นะเรามีความทุกข์เราเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกกับอัลลอฮ์ ขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ นั่นคือแนวทางของมุสลิมมุมิน ตรงกันข้ามใครที่เราทดสอบให้มีความสุขสบายมีเนียมัตที่ดี เขาก็จะไม่หลงระเริง ขนาดว่าโอ้โหใช้เนียมัตไปในทางที่ผิด จริงๆแล้วเนียมัตเราจะต้องถูกถามถูกถามนะครับ วะลาตุสอาลุนนะเยามะอิซินอานินนาอิมวันนั้นเราจะต้องถูกถามถึงเนียมัตความสุขที่ได้รับ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย เนียมัตอัลลอฮ์ให้เรามากมายความสุข สะดวกสบาย จะกินจะใช้นี่ ถึงจะจนยังไงก็ ก็เห็นมีมือถือกันทุกคน มีทีวีมีตู้เย็น จะกินอะไรนี่แค่ปลายนิ้ว เขี่ยไปเดี๋ยวก็มีคนมาเอาของมาบริการมาส่ง เนี่ยความสะดวกสบายเราไม่ต้องไปดิ้นรนเหมือนขนาดสมัยก่อน นะ ตรงกันเช่นเดียวกันความรู้ แต่เราจะหาจริงๆก็แค่ปลายนิ้วเหมือนหัวข้อที่ตั้งไว้เราคลิกเราเขี่ยไป เราแหวกไปถึงหะดีษต้นหนึ่งเราจำ จำคำได้ต้นหนึ่งเราเขี่ยเรา พิมพ์ไปเขาก็จะมาแล้วบอกแล้วความหมายหะดีษ หะดีษนี้ซอเฮียไม่ซอเฮีย เพียงแต่ว่าท่านนั้นได้เคยลงลึกใน ในความรู้เหล่านั้นหรือไม่ นี่มันเป็นโอกาสมันเป็นเนียมัตที่ดีในยุคเราเนี่ย ไม่ต้องไปดิ้นรนเหมือนคนสมัยก่อนที่กว่าจะได้ความรู้แต่ละอย่างเนี่ยต้องไปหาโต๊ะครูต้องเดินทางไกล เดี๋ยวนี้โต๊ะครู มาถึงบ้านนะมาสอนเราถึงบ้านไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต เพียงแต่ว่าเรา สนใจขนาดไหน ประเด็นที่เขาขัดแย้งกันเนี่ยเราเคยลงลึกหรือไม่ ขัดแย้งกันเรื่องอะไรบ้านเรา เรื่องทำบุญ คนตายเรื่องตัลเกณฑ์เรื่องเมาลิดเรื่องโบออกบวช เรื่องลากข่าวสารเรื่องหมอดูประเด็นเหล่านี้ เราเคย สนใจและติดตามผู้รู้จริงๆหรือไม่ หรือเราเพียงแต่บอกไม่ได้ <coughs> ฉัน เชื่อตัวครูขันคนเดียวเป็นผู้นำ อย่างนี้มันก็ไปหยุดแค่นั้น เขาเรียกเราตามโดยที่ ตามแบบคนตาบอด <coughs> ไม่พยายามที่จะหา หลักฐานหรือข้อมูลจากผู้รู้คนนั้น ศาสนาของเราเนี่ยไม่ให้เราหยุดแค่นั้น ให้เรา ถามผู้รู้นะถ้าไม่รู้ให้ถามผู้รู้แล้วก็พยายาม หาหลักฐานจากผู้รู้คนนั้นว่าเขาอ้างหลักฐาน แนวทางข้อคิดอย่างไร ไม่ใช่อะไรก็เออตัวครูฉันผู้นำฉันอย่างเดียวมอบไปให้อย่างเดียว จะทำอะไรก็ไปเรียกโต๊ะครูมานะทำทำแล้วก็อ่านดูอาฉันไม่เคยที่จะพัฒนาตัวเอง บางทีเนี่ยละหมาดคนตายก็ ก็ว่าดูอาไม่ได้ไม่เรียกโต๊ะครูได้ที่ไหนเราต้องอ่านเองเราต้องละหมาดเป็น อาบน้ำ ให้กับญาติเราพ่อแม่เราเราก็ทำไม่เป็น หรือ <coughs> ตัสบีฮ์เราจะดูอา ก็ดูอาให้ไม่เป็นก็ต้อง จ้างโต๊ะครูมาอ่านนำทำนู่นทำนี่ให้ เราหยุดอยู่เพียงแค่นั้น จริงๆมันเป็นหน้าที่เราที่จะต้องเรียนรู้ และสร้างความเข้าใจ ในประเด็นที่เราขัดแย้งกันเนี่ยลองลงลึกสักที ลองดูสิหลักฐานมันเป็นยังไงไอ้โต๊ะครูคนนี้มันว่ามาตั้งนานแล้วไอ้คนนี้ว่าอย่างนี้ นะแล้วเราก็ หาความมั่นใจ แล้วก็ฝาก ความรู้ให้กับผู้รู้ที่เราที่เราคิดว่าพฤติกรรม ข้อมูลหลักฐานเราไว้ใจแล้วก็นั่นแหละปฏิบัติไปตามนั้นเรียกว่ามันสุดความสามารถเราแล้ว เราก็เชื่อไปตามนั้น ฉะนั้นศาสนาเนี่ย ให้เราพยายาม หาความรู้นะในกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ากุรร็อบบิซิดนีอิลมา โอ้มัดเจ้าจงกล่าวหรือประกาศไปว่าโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอ ให้พระองค์ได้เพิ่มพูน ความรู้ให้กับฉัน นะขนาดนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีเนี่ยอัลลอฮ์ยังใช้ให้ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เพิ่มพูนความรู้ แล้วเราเนี่ย เป็นอะไร นะไม่เคยคิดที่จะพัฒนาตัวเอง ให้ เป็นผู้ที่รู้ผู้ที่มีความเข้าใจ ในประเด็นในเรื่องของศาสนา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ถามอีกว่า กุล ฮัลยัสตวิลลซีนะยะละมูน วัลลซีนะลายะละมูน มุฮัมมัดเจ้าจงประกาศไว้ว่ามันเท่ากันไหม คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ อันนี้มันเป็นคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เป็นการ อิกรอร ยอมรับอยู่แล้วไม่เท่ากันหรอก ไอ้คนไม่รู้จะมาเท่าคนรู้ได้ยังไง ทำอะไรก็ไม่รู้นี่ ไปที่ไหนเนี่ยมันก็เรื่องดุนยาเนี่ย เขาก็ไม่จ้างแล้วครับให้ทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ ถ้าได้งานก็ได้งานประเภทที่ใช้แรงอย่างเดียว ไม่มีความรู้ไป ไปอะไรไปอ้างเองหรือไปต่อรองเขาได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้จึงจึงได้เปรียบมันไม่เท่ากันหรอก เช่นเดียวกันในเรื่องศาสนานี่ยิ่งต้องรู้ จะทำอะไรก็ต้องรู้ต้องความเข้าใจไม่ให้เราหยุดแค่ แค่ฝากไว้กับคนคนหนึ่งทำตามไปงั้นแหละ ทำแบบตักลีตุนอามา ทำตามเหมือนคนตาบอดที่ที่ไม่รู้เหตุและผลเชื่ออย่างเดียว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อีกโองการหนึ่งผมก็บอกว่ายะรฟอิลลาฮ์อัลลซีนะอามานูมินกุม วัลลซีนะอูตุลอิลม์ดะรญาตอัลลอฮ์จะยก บรรดาผู้ที่มีอีหม่านในหมู่พวกท่าน ในขณะเดียวกันพระองค์ก็จะยก ผู้ที่มีความรู้ด้วย เราให้เกียรติเราให้เหนือ คนอื่น ฉะนั้นถามว่าเราพัฒนาตัวเองได้ไหมได้ถ้าเราศึกษาวันวันหนึ่งเนี่ย เราเปิดมือถือของเราเราเขี่ยเขี่ยเนี่ย เราเคย เขี่ยฟังกุรอานเคยดูกุรอานไหม เดี๋ยวนี้มีเขามีให้อ่านตามเราเคยจิ้มอ่านไหม หรือเราเคยฟังตัฟซีรที่เขาอธิบายหรือเปล่า เราต้องตอบตัวเองแล้ว บางคนเนี่ยดูมือถือทั้งวันเลยแต่ว่าไม่เคย ดูในเรื่องที่ดีเลยถ้าเยาวชนก็เรื่องเกมอย่างเดียว ผู้ใหญ่แล้วก็มีดูตลกดู ติ๊กต็อก นะเล่นเฟซเล่นไลน์ วอทแอปอะไรเนี่ยมีหมดเลย แต่ คลิปที่ดีๆก็ไม่ค่อยจะดูนะ อันนี้แหละ เราต้องพิจารณาตัวเอง ลองถามตัวเองเราให้เวลา ขนาดไหน กี่ปีกี่ปีเราก็ นะจำได้ใครฟาติฮะห์อย่างเดียวพอให้เป็นอิหม่ามหน่อยก็ ก็เป็นไม่ได้แล้ว หรือบางคนนี่ฟาติฮะห์เนี่ย อ่านอย่างเดียวความหมายยังไม่รู้เลย แล้วก็ละหมาดมันจะนิ่งได้ยังไงนะเมื่อเราไม่รู้ถึงความหมายไม่รู้ถึงเป้าหมาย ละหมาดก็ยุกยิกยุกยิกนะครับพอใครอ่านช้าอ่านยาวหน่อยก็เบื่อแล้วเพราะตัวเอง ไม่เข้าใจในสิ่งที่อิหม่ามได้อ่าน ก็ทำให้เบื่อหน่ายนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ตรัสด้วยว่าอินนามะยักชัลลอฮุมินอิบาดิฮิลอุลามะแน่นอนบรรดาผู้รู้นั้น จะเป็นบ่าวของพระองค์ที่เกรงกลัวอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด คนที่ทำอะไรผิดๆเนี่ย มันก็คนที่ไม่รู้นะครับ คนรู้เนี่ยพอรู้ว่าผิดเนี่ยน้อยคนนะครับที่จะดื้อดึงไปทำ พอเขารู้แล้วโอ้โหโทษมหันต์ มันก็เขาก็เลยไม่กล้าทำไม่กล้าไปทำชิริกไม่กล้าทำบิดอะห์ พอเขารู้แล้วไม่กล้าที่จะไปทำซินากินเหล้าเมายา สิ่งต่างๆเหล่านั้น เราจึงยืนยันว่าผู้รู้เนี่ยบรรดาผู้รู้เนี่ยจะเป็นบ่าวของพระองค์ที่ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบียังบอกอีกว่า มายุริดิลลาฮุ บิฮิคอยรอน ยุฟักกิฮุฟิดดีน ใครก็ตามที่อัลลอฮฺประสงค์จะให้ความดีต่อเขาเนี่ย อัลลอฮฺจะให้เขานั้นได้เข้าใจศาสนา อัลลอฮฺไม่ได้บอกว่า นบีไม่ได้บอกว่าถ้าอัลลอฮฺจะให้ความดีกับใครจะให้เขารวย ล้นฟ้า หรือมีหน้าตาหล่อ เหลาหรือสวยงาม เปล่า คนที่หน้าตาดีคนที่ร่ำรวยแล้วไม่เข้าใจศาสนาน่ะ ไม่ดีแล้วครับ สู้คนจน แต่ละหมาดไม่ขาด พอเพียงในสิ่งที่เราได้มอบให้ เข้าใจถึงศาสนา ไม่ท้อแท้ในชีวิตชีวิตจะมีความสุขมากกว่า คนที่ร่ำรวยแล้วก็ไม่เข้าใจศาสนา เราจะเห็นว่าบางทีคนที่ฆ่าตัวตาย เป็นคนร่ำรวยหรือเป็นคนที่สวยดารา สวยบางคนก็หล่อ ชีวิตดูเหมือนจะเพอร์เฟกต์ไปหมดแต่ทำไมเขาฆ่าตัวตาย เพราะเขาไม่เข้าใจศาสนา คนที่เข้าใจศาสนา จะไม่ฆ่าตัวตายหรอกครับ เขาจะอยากมีชีวิตอยู่ เพราะการมีชีวิตอยู่ของเขา ทำให้เขาสะสมทำให้เขาได้สะสมเสบียงความดี กับอัลลอฮ์ได้มากขึ้นมากขึ้น วันใดที่เขาจบชีวิตไปเสบียงเขาก็มากมาย นะครับฉะนั้นท่านนบีจึงบอกใครก็ตามที่อัลลอฮ์จะประสงค์ความดีอัลลอฮ์จะให้เขานั้นเข้าใจศาสนา ตรงนี้แหละเราก็มาดูตัวเราเนี่ย เราเป็นผู้เข้าใจศาสนาหรือเปล่า เราเข้าใจแบบไม่ชัดเจนหรือไม่เรายังคลุมเครือในเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำไปแบบ คลุมเครือไม่เข้าใจเนี่ย ก็มันก็จะเป็นการงานที่ไม่ได้เต็มร้อยนะครับสมมติเราทำวิธีการละหมาดเราจะละอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เอ๊ะทำเนี่ยมีหลักฐานถูกหรือเปล่าทำไปงั้นแหละ อันนี้มันก็ทำให้การละหมาดของเรานั้นได้ผลบุญไม่เต็มที่ แตกต่างกับคนที่ทำมั่นใจเข้าใจ ทั้งข้อเงื่อนไขทั้ง ทั้งลูกกลทั้งอะไรเนี่ยมันก็จะได้ผลบุญเต็มเปี่ยม ท่านอิบนีมัสอูดได้รายงานบอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลาฮัสดะอิลลาอิลลาฟิสนะตัยนิ อย่าได้มีการอิจฉานะยกเว้นสองเรื่องนี้ เรื่องแรกก็คือ รอจุลุนอะตาฮุลลอฮุมาลัน ฟะซัลละตุฮูอะลาฮะลากะติฮิฟิลฮัก ก็คือคนแรกที่น่าอิจฉาก็คือคนที่อัลเลาะห์ให้ทรัพย์สิน แล้วใครเขาใช้ทรัพย์สินไปบนความดีความ ถูกต้องในเรื่องของศาสนา อย่างเงี้ยให้เราอิจฉาแหม ถ้าเรามีตังเหมือน ฮะจีมะห์มูดก็ดีละเขาเนี่ย โอ้ทำบริจาคแต่เราไม่มีเราอยากจะรวยเหมือนเขาเราจะได้ทำ อย่างเงี้ยอิจฉาได้ วะรจุลุนอะตาฮุลลอฮุลฮิกมะตะฟะฮุวะยักดีบิฮา วะยุอัลลิมุฮา อีกคนหนึ่งที่น่าอิจฉาก็คือคนที่มีความรู้ และเขาใช้ความรู้ ไปในการตัดสินไปในการสอน คนอย่างนี้ก็ น่าอิจฉา คำว่าอิจฉาในที่นี้ก็คืออยากเป็นเหมือนเขา ไม่ใช่ให้เขาอะไร หมดไป หรือตามความอิจฉาทั่วไปนี่ก็คือเราเห็นเขารวยก็อิจฉาตาร้อนอยากให้เขามันหมดไปทรัพย์สินอย่างเงี้ยอิจฉาฮาราม หรือเขา มีความรู้ก็อยากให้เขาโง่อยากให้ความรู้เขาหมดไปให้มันหลง อย่างนี้อิจฉาฮาราม แต่คำว่าอิจฉาในตัวนี้ภาษาอาหรับเขาบอกอัลกิบตอ คือเป็นเหมือนเช่นเขาปรารถนาอยากจะเป็นเหมือนเช่นเขา ไม่ได้ให้ความหมายของเขานั้นมันหมดไป นะครับ หะดีษบทหนึ่งเป็นบทสุดท้ายที่ให้เราเนี่ย ได้ พยายามศึกษาเพราะความรู้นั้นมันจะเป็นอาวุธที่ป้องปกป้องตัวเอง ใครจะมาหลอกเราไม่ได้ เพราะในยุคต่อต่อไปท้ายๆไปเนี่ยคนรู้มันจะขาด ไอ้ความรู้มันก็มีอยู่แหละกุรอานหะดีษจากบรรดาอุลามะเนี่ยมันก็มีอยู่ แต่ว่าคนที่จะมาให้ความรู้ไม่มี คนที่ให้ความเข้าใจไม่มี ท่านนบีบอกว่า นะรายงานจากอัมรุบนุอาสท่านนบีได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะ ลายักบิดุลอิลมะอินติซาอัน ยันตะซิอุฮูมินันนาส แต่จริงอัลลอฮ์นั้นจะไม่เก็บความรู้จากผู้คนแบบถอนรากถอนโคน คือความรู้เนี่ย มันก็ยังมีอยู่แหละมันไม่หมดไป แต่ยุคท้ายๆอัลลอฮ์จะเก็บความรู้วะลากินยักบิดุลอิลมิบิกับดิลอุลามะ อัลลอฮ์จะเก็บความรู้ด้วยการเก็บอุลามะ อุลามะที่ดีนะครับอุลามะที่ ไม่ใช่อุลามะอุสุอุลามะที่ดีเนี่ยเราจะเก็บ เดี๋ยวคนนู้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายไม่มีคนอาเลม นะฮัตตาอิซาลัมยับกออาลิมันจนกระทั่งคนอาเลมไม่มีเลย หาคนอาเลมจริงๆไม่ได้ แต่ความรู้มันมีอยู่ไหมในตัวบทมันมีกุรอานหะดีษมันมีแต่คนที่จะเข้าถึงและเข้าใจเนี่ย ไม่มี อิตตะคซันนาสุรุอูซันยุฮาลา บรรดาผู้คนก็จะไปยึดเอาคนยาเฮเนี่ยมาเป็นหัวหน้ามาเป็นผู้นำ เพราะอะไรคนรู้ไม่มี ฟะซุอีลู พอคนยาเฮไปเป็นผู้นำมีคนมาถามเขา เขาก็ไม่รู้นี่ ฟัฟเตาบิฆอยริอิลมินเขาจะฟัตวาไปโดยไม่มีความรู้ ฟะดอลลูวะอดอลลู พวกเขาหลงแล้วก็ทำให้คนอื่นหลง ฉะนั้นการที่บอกว่าเชื่อฉันเถอะให้ตามผู้นำให้ตาม คนนั้นคนนี้จะไปเจอผู้นำที่ยาเฮล่ะ แล้วเราไม่มีความรู้ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหน ถูกอันไหนผิดเราก็โดนหลอกเลย นะด้วยเหตุนี้แหละศาสนาบอกให้เรา ศึกษาหาความรู้ ยิ่งต่อไปเนี่ย ผู้นำ ผู้มีความรู้จะจะถูกให้ตายลงเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็คนยาเฮจะมาเป็นผู้นำเราก็ถูกหลอกได้ง่ายฉะนั้นคำที่บอกว่า ให้เชื่อผู้นำอย่างเดียวอะไรก็ตามตะวืดเนี่ย มันก็ต้องดูเหมือนกันว่า นะเขาเอาหลักฐานเอาตัวบท คำสอนมาจากไหน และเราเองก็ต้องพยายาม ศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจถึงประเด็นของศาสนาให้ลึกซึ้ง ให้ให้เข้าถึงนะครับอย่าใช้ชีวิตแบบสเปะสปะโดยที่วันวันหนึ่งเราไม่มีความรู้เพิ่มเพิ่มพูนเลยดูอาเล็กๆน้อยๆเราก็อ่านไม่ได้ นะการพอเราทำผิดไปแล้วก็ กลับมาทำไม่ถูกอะไรประเภทนั้นเยอะนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะถามหรือไม่คิดจะเข้าหาผู้ที่รู้จริงๆนั่นแหละเราจะเป็นผู้ที่ขาดทุน ครับวันนี้ผมก็ใช้เวลา ไลฟ์สดกับท่าน ผู้ชม ไว้เพียงแค่นี้นะครับต้องขอ ลา จากลาไปก่อน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิวะซัลลิม